สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมมาเมื่อนี้มากินข้าวน้ำกันนะครับผมกินข้าวกับพี่ชายครับ นี่ก็เขาก็อยู่บ้าน งูเห่านะครับผมวันนี้พี่ชายจะพาเพื่อนๆมากินงูเห่านะครับผมนะ นะครับ ผัดเผ็ดงูเห่าพี่น้องนะ แซ่บๆครับฮ้อนๆครับผมนะ วันนี้เราจะมีผัดเผ็ดงูเห่าครับ ผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหลครับผมแล้วก็ ต้มปลาคอครับผมนะ แต่อันพี่ชาย request ตัวนี้นะครับผมเด้อ
ไปรับลูกค้าดีกว่า
แซ่บครับ อืม แซ่บครับผมต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กินงูครับผมเด้อ แต่ว่าผมบ่กินแต่ยากกระยุ่งครับ ครับผมวันนี้สิมากินกับมาเด้อบ้านงูเห่าครับอยู่หนองเสือคลองหาครับผมแซ่บผู้เก่าครับผมมา จวดครับ
นี่คืออาหารป่าแท้จริงๆ ของแท้ครับใครชอบกินอาหารป่าเชิญเลยครับ